อายุ17ค่ะ
สวัสดีครับผมนี่
ม .4
ช่องพ่อหลอด ลำเพลิน Official ครับ วันนี้มาดูน้องน้ำฝนครับมาออดิชั่น
เป็นคนบ้านนี่แหละ
คนบ้านนี้บ่
ครับเป็นคนในหมู่บ้านเจ้าของงานเลย ครับมาออดิชั่นตอนนี้อยู่ม.4 จะขึ้นม.5
ว้ายยังเรียนอยู่ว่ะ
ยังเรียนอยู่กันยังว่าเสียดาย
เสียดายเด้อ ข่อยเฮ็ดงานอยู่ข่อยขนลุกไหม
นั่นได้ยินเสียง
ช่องไงสิมาถ่ายเลยข่อยต้องถ่าย
เออ ช่องใหญ่
เอาข่อยได้ยินเสียงข่อยขนลุกเลย
ช่องใหญ่ต้องมาแล้วช่องใหญ่ต้องมาแล้วได้ยินเสียง
มาแล้วครับผมมาแล้ว
ช่องใหญ่ต้องมา
ผมทำงานอยู่ผมทนไม่ได้อ่ะเด็กคนนี้
ครับผม
เอาน้องน้องร้องเพลงแล้วบ่พ่อ
เดี๋ยวไปหนึ่งได้ไปหนึ่งครับ
ไม่ แค่เกินให้พี่ปอมแปมฟัง
เนาะ
แอดมินผู้หญิงอะค่ะ
พ่อนอนอยู่ใช่ไหม
ให้น้อง
นอนผมนอนอย่างนั้น
เป็นไง
<laughs> ก็เลยลุกมาดู
อ่ะขนลุกอ่ะเอาเรื่องจริงเรื่องจริงเดี๋ยว
<laughs> ก็เลยลุกมาเบิ้งนั่นเอง เออแล้วลุกมาเบิ้งเอา
เด็กคนนี้มีของจริง
นี่คือช่องใหญ่
แป๊บนึงครับแป๊บ
แป๊บหนึ่ง นอนอยู่เอาผู้ใดมาเอาดิฉันลุกขึ้นมาเบิ้งโอ้
สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงช่องใหญ่ช่องหลักครับพี่น้อง ผมก็บอกอย่างไรครับผมเป็นงานอยู่ <laughs> ผมได้ยินเสียงเด็กคนหนึ่งครับ
ก็เลยอยาก
ซึ่งมากับแม่ ก่อนอื่นต้องถามพ่อหลอดก่อน
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพ่อหลอด
สวัสดีครับ
พ่อนอนอยู่
ครับ นอนอยู่
ครับ
ได้ยินเสียง จะร้องเพลง ตัวแฟนมาจังใด
เพิ่นเกินให้ไผฟัง
เกินให้พี่ปอมแปมฟัง
โอ้
ก็เลย
พ่อเป็นไง
ก็ถือว่า
นะ
มันมีไม่กี่คนอ่ะเพลงนี้ที่ร้อง
เนาะ แมน
ถึงกับตื่นเลยบ่
ไม่พ่อทำงานอยู่พ่อต้องรีบมา
<laughs> ไม่ ถ้ายังไงยังไงนี่ผมจะไม่ลุกขึ้นมาฟังนะก็คือธรรมดาเราจะไม่ลุกมาฟัง
ใช่ ใช่ พ่อหลอดต้องลุกมาดูต้องลุกมาฟังเลยอะ
ต้องลุกมาเลย
ผมเลยสวัสดีค่ะอีหลาสวัสดีครับ
นี่น้องน้ำฝนครับ
สวัสดีครับอีหลาสวัสดีครับแม่เนาะ
ครับผม
อีหลาชื่อน้องหยัง
น้องน้ำฝนค่ะ
น้องน้ำฝนอายุเท่าไหร่ได้ลูก
อายุ17ค่ะ
17ครับ
ครับ
ถึงขนาดต้องทำให้พ่อหลอด ลุกขึ้นมาฟัง มาถ่ายเลยเอาตรงๆอ่ะอีหลาเป็นคนจังหวัดไหนลูก
<laughs>
เป็นคนจังหวัดอุดรค่ะ
อำเภอ
บ้านอุ่มจาน
โอ้บ้านอุ่มจันนี่บ่
อยู่ในบ้านอุ้มจานนี่เลย
อ้าว
นักร้องในบ้านนี่เลย
ครับผม มันมักล่ำบ่มันมักร้องบ่
อันมักร้องค่ะเป็นอัน นักร้องวงดนตรีของโรงเรียนค่ะ
โอ
ลาถอด้ผู้ใดก็ได้ถอดเก้าอี้พ่อแหลมนะลูก
นี่พ่อแหลมนะลูกเด้อ
พ่อแม่
เพิ่นเกินหยังเพิ่นเกินหยัง
เพิ่นเกิน
บ่อยฟังดูอ่ะ
พ่อแม่พ่อแม่
ตัวแฟนว่าจังใดอยากฟังบ่
อยากฟังตัวซองไงกะ
อยากฟังกับอีหลาว่าอยากฟังจาก
อันอีหลาสิมาออลชั่นบ่
ออดิชั่นออดิชั่น
ออดิชั่น
แม่สุภาพเพิ่นนางซั่น
ออดิชั่น
แม่สุภาพพาวา
ภาว่า อันแม่ก็ติดตามอยู่หนอติดตามวงเฮาอยู่หนอสาวน้อยอยู่หนอ
ติดตาม
เอาบ่ต้องมาทางหลายลูกเอาจักหน่อยด้วยเมื่อกี้อ่ะ
หนู มีโอกาสแล้วหนูปล่อยเต็มที่
มีโอกาสปล่อยเลยลูก
ปล่อยแล้วลูกเต็มที่เลย
เต็มที่
ลูกก็ได้ได้ลูกได้บอนั่นกับลูกก็ได้เด้อ
ลุกก็ได้ถ้าหนูไม่สะดวกหนูลุกเลย
ลูกก็ได้อ่ะ แม่นลูกเอาดีกว่าอ่ะ
ถ้าหนู หนูหาที่เลยขยับไปนิดหนึ่งก็ได้
เอาเพ ลงที่หนูเกริ่นให้พี่ปอมแปมฟังเนาะเมื่อกี้เอา ปล่อยงานอยู่กับคนลูกอ่ะ เอาเลยลูกไม่ต้องอายเอาเต็มที่เลย
หัน
อ้ายมา นั่งเฝ้า จนใจเหงาเหงาแอบมัก คบไปคักคัก น้องจึงฮู้จักความจริง ลอยมาจีบฟรีทั้งที่มีแฟนแนบแอบอิง เอาความเนียนความนิ่ง มากลิ้งมากหลอกหลอกกัน ซื้อของมาให้ ข้อความหวานหวานส่งมา เลิกงานแวะมา ได้หยังก็มา แบ่งปัน อ้ายมีแฟนแล้วยังหาเรื่องแซวมาแอวใจ กัน มาอยู่กับน้องนานๆบ่สงสารแฟนอ้ายหรือไร ตัวแฟนว่าจังได้ จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกัน อายบอกคนทางบ้านจังได้ เอางานบังหน้าแม่นบ่ หรือเอาหยังน้อบังใจ ถ้าบ่รู้ตนแฟนอาย ก็ย้านน้องอายแน่เด้อ
โอเค
เนี่ย
พ่อแหลมว่าไงพ่อ
อ่ะฟังจากครู
เสียงดีอยู่
เสียงดีไหม
ลองให้เพิ่นร้องเพลงหยังบ่พ่อฟังมึงด้วย
เสียงดี
ให้เพิ่นร้องเพลงหยังคือทั้งเสียงนั่นนี่
แต่ว่ามันบ่มีไมค์เนาะมันเสียงเบาเนาะ
ครับ
มัน
เสียงเบา
ไม่เราต้องดูนักร้องด้วยว่า เขินไหม
เออ
ประมาไหม
แนวนี่ต้องร้องหยังพ่อ
เออ
ฮะ
ร้องให้เพิ่นร้องเพลงหยังบ่แนวนี่แนวเสียง
เพลงที่ถนัดที่สุดของหนู
เพลงขนาดนี้หมอลำบ่ลูก
เสียงไทยต้นฉบับตัว
นั่น
ไทยแห่งไทยสุด
เอาเพลงที่หนูถนัดนี่บ่ลูก
เพลงถนัด
หมอลงหมอลำ
เป็นกอลัมก็ได้เป็นอะไรก็ได้ไม่ต้องไม่
มาหมอลำต้องเป็นหมอลำด้วยนะ
เป็นที่ถนัดมีไหม
เพลงที่ถนัดก็ได้ลูก
กอลัมมา เพลงหมอลำอ่ะ ของพี่อุ้งอิงได้ไหม หรือเอาที่เพลงถนัดเลยอ่ะ
มึงอยากให้เว้าอย่างแสงได้เป็นจ้าบ่ หรือว่าเดินลำเปล่ามึงอยากเว้าอย่างนะ
แสงตะเวนจ้า
เอาที่ละลูกเอาเลยเอาเพลง เอาเลยจ้ะเอาเลยไม่ต้องอายลูก
แสงตะเวนจ้าน้องยืนกลั้นน้ำตาหลบเงา รับมือไม่สุดเหงา หาเขาบอกคือเก่าแล้ว อ้ายควงเขามา ยืนแอดท่าถ่ายรูปหวาน วน้องลอยเบิดใจย่านบ่เหลือแนวเหมือนอายนัดมา
เอา
พาแต้มบอกลา กัน
ว่าไง
เสียงดี
ป๋าลูกพอฝันว่าไง เอาจริงๆ อันนี้เรายังตัดสินไม่ได้ต้องรอใหม่เนาะ
เสียงดี ต้องรอ
ต้องรอ
ต้องรอใหม่แล้วก็ดูที่สถานการณ์ว่าวันนี้
บอสพิจารณา เออ
บอสละ
เราก็ไม่เลยเขาจึงจับ
แม่น
ไม่
อันนี้มันที่สูตรยาก
มันอยู่ที่บอส
บอสต้องพิจารณานะผมว่าคนคนนี้นะ
ก็ต้องพิจารณา
มองข้ามไม่ได้นะอ่ะ
อยู่ที่บอส
FC เข้ามา คอมเมนต์เข้ามา
FC ก็สุดๆเลย
ใช่ โอ้อยากฟังลำเลยล่ะอีหลามีลำมีอย่างเป็นบ่
เล่นลูกเขาอยู่ใช้ได้อยู่
อยากฟังเด้ นี่เป็นบ่ลูก
หนูลองบ่ค่อย
อีหลาต้องหาลำได้ลูกเอ๋มา
ต้องหัดนะลูก
น้ำหมอลำนะลูกต้องได้นะ
ถ้าเราจะเข้าสู่วงการหมอลำนี่ต้องให้ได้
ใช่ น้องน้ำฝน
ก็พยายามไม่ได้บังคับนะแต่ว่าให้พยายามไม่ต้องเอาเร็ว
ใช่ ใช่
เอาให้ได้เอาให้ได้ทุกทำนองเลย รู้จักน้องโซเฟียไหม
ไหนบอโซเฟียได้ทุกแนว
11 12 ปีนี่ 11 12 ปีนี่ไปทุกแนวเลย
ได้ทุกแนวเลย
ตอนนี้ FC เยอะ
เขาจะเฮ็ดอีหยังเนาะไอ้แม่
เพราะเขาทายได้ละพอ ผมเองงานอยู่ผมต้องลงมาทายก่อน
เสียงดี
หรือว่าคนยังเขินนี่น้องเนาะตรง
เขิน
ส่วนมากจะยังเขินประมา
รู้ว่าน้องยังเกรงน้องยังประหม่ารู้ดูออก ไปใส่เอาละบ่
น้องน้ำฝนนะพี่น้องเนาะสาวอุ้มจาน
สาวอุ้มจันทร์
ประจักษ์ศิลปาคมเนาะสาวอุดร
แม่น
หรือจะเป็นอีกคน FC คอมเมนต์เข้ามาเด้อแล้วกันรอเบิ่งทางกันส่องไงน้ำมาผมสิทายบ่ตอน
ครับ
น่าจะมีตอนมื้อนี้เฮาไลฟ์สดน่าจะมีอัน
วันนี้ไลฟ์สด
ใช่
วันนี้ไลฟ์สดกลุ่มปิด เริ่มวันนี้เลย
โอ้มันลอง
9 คืน9วัน 999 บาท3วันที่333
บ่ครับบ่
1 วันก็ 129ไป119
มันยังบ่จุใจมีอีกบ่ลูกมีอีกบ่ บ่จำเป็นต้องเป็นเพลงอีหลาของอีหรอกเพลงไผก็ได้เพลงที่ตัวเองนั่นคือมันยังบ่อิ่มไหมอยากได้อีกจักหน่อยไหม <laughs> แต่บ่ได้บังคับดอกแต่หะลองให้ฟังเนี่ย
ถ้ามีก็เอามา
เอาเป็นเกินล่ำก็ได้เป็นหยังก็ได้ที่บอกว่ามีบ่เป็นเกินแบบอยากฟังแบบแนวหมอลำอะนะ อันอีหลาเป็นอันเกินนั่นเกินลำเปล่าเป็นบ่เราสายเป็นหน่วยค่อยๆให้
ดีมาก
อืม
พยายามนะลูกพยายามหาวิธีเอาให้ได้เพราะว่าตัวเองมีของดีอยู่แล้ว
เสียงดีครับ
ตัวเองมีเสียงดีอยู่แล้วอนาคต
แต่ เฮาสิมาวงหมอลำไม่รู้เฮาต้องเป็นหมอลำนำเด้ต้องเป็นทุกแนวเด้
นะ อนาคตศิลปินหนูมีอยู่แล้ว
ใช่เนาะ เสียงเพิ่นนี่แบบ มันเป็นแนวหมอลำเลยพอเสียงอะ
เสียงเป็นแนวหมอลำ
ผมบ่ได้ถนัดเพลงแต่ผมฟังแล้วมันเป็นแนวหมอลำชัดๆเลยนะเนี่ย
ใช่
แล้วเกินหยังเป็นมองแบบคล้ายๆเป็นทำนองหมอลำเป็นหยังเป็นมองอยากฟังทำนองแบบเป็นทำนองหมอลำอะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเพียงส่ำนี้ครับผมฝากติดตามช่องพ่อหลอด ลำเพลิน Official นะครับผมขอบคุณมากครับ
บ่ธรรมดาเลยครับพ่อหลอดเล่าสมัยคนหนึ่งแล้วบ่
สวัสดีครับ